สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอนำเสนอ โบราณเตือน ข้อห้ามเรื่องการกิน โบราณเขาถือ ข้อห้ามเรื่องการกิน กินไม่ดีอาจมีหนี้ท่วมหัว ความเชื่อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลาช้านาน เป็นสิ่งที่คอยเตือนใจคนไทยให้ฉุกคิดเรื่องต่างๆรอบตัว สิ่งที่คนโบราณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่สั่งสอนเอาไว้ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ หลายความเชื่อเริ่มเลือนลางและจางหายไปจากคนไทย แต่หากบ้านไหนมีผู้เฒ่าผู้แก่ มีผู้อาวุโส หรือปู่ย่าตายายอาศัยอยู่ภายในบ้าน ความเชื่อแต่โบราณอาจถูกสานต่อมาสู่ลูกหลานได้ แม้ว่าความเชื่อโบราณหลากหลายเรื่องกำลังถูกลืมหายไป แต่วันนี้ พุทธปัญญาแชนแนล อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องของการกิน ว่าความเชื่อนั้นคืออะไร พร้อมมารื้อฟื้นทำความเข้าใจห้าความเชื่อเรื่องการกินของคนไทย ที่หลายคนคงได้ยินจากผู้เฒ่าผู้แก่ ที่คอยตักเตือนและพูดถึงอยู่บ่อยๆ แต่ก็ควรทำความเข้าใจ แต่ละความเชื่อให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ ห้าความเชื่อของคนโบราณกับการกินอาหาร หนึ่ง ห้ามซ้อนชามหรือจานในเวลากินอาหาร เพราะมีความเชื่อที่ว่าจะมีหนี้สินที่ใช้ไม่มีวันหมด ในเวลาที่รับประทานอาหาร จะเป็นข้าว ก๋วยเตี๋ยว ขนม หรือพูดสรุปรวมๆก็คือ เวลากินอาหาร ห้ามกินซ้อนชาม หมายความว่า เมื่อกินชามไหนหมดแล้ว ห้ามนำชามหรือจานนั้น มาซ้อนใต้ล่างจานชามที่กำลังกินอยู่ ใครฝ่าฝืนจะมีหนี้สินจนใช้ไม่มีวันหมด บางคนกินก๋วยเตี๋ยวหลายชาม แล้วก็เอาชามที่กินหมดแล้ว ซ้อนไว้ใต้ล่างชามที่กำลังกินจนสูงขึ้นมา ถ้าทำพลาดอาจตกแตกเกิดความเสียหายได้ สอง อย่าเคาะจานข้าว เวลากินข้าว โบราณถือว่าห้ามเคาะจานข้าว เพราะจะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเราเคาะจาน ก็จะพากันมาแย่งเรากิน หลายคนต้องเคยเห็นเวลาไหว้ศพ หรือไหว้วันสำคัญ เราจะจัดชุดสำหรับพวกผีไม่มีญาติ และทำพิธีเรียกมากินโดยวิธีเคาะถ้วยชาม ดังนั้นผู้ใหญ่จึงถือมาก ห้ามลูกหลานเคาะจานชามเวลากินข้าวเด็ดขาด สาม ห้ามร้องเพลงในครัว เดี๋ยวได้สามีแก่ เรื่องของเรื่องคือ เป็นการตัดความรำคาญ เพื่อไม่ให้แม่ครัวสาวๆสมัยนั้นร้องเพลง และสาวๆสมัยนั้นกลัวได้สามีแก่ และการร้องเพลงนั้นอาจทำให้เสียสมาธิในการทำกับข้าว ทำให้หันเอานิ้วตัวเองได้ สี่ ห้ามนอนกิน ชาติหน้าจะเกิดเป็นงู คำบอกเล่าของผู้ใหญ่ที่บอกกับเด็กๆว่า ถ้าหากกำลังรับประทานอาหารอยู่ ไม่ควรนอนหรือกินไปด้วย และถ้าไม่เชื่อฟังชาติหน้าจะเกิดเป็นงู เพราะงูเวลากินเหยื่อ มันจะกินในลักษณะท่านอน ข้อลบล้างคำบอกเล่าของผู้ใหญ่ ที่ต้องการสั่งสอนให้เด็กๆนั่งกินอย่างสุภาพ มีระเบียบ เพราะถ้านอนทานแล้ว เด็กๆจะสำลักอาหารได้ ผู้ใหญ่จึงใช้ลักษณะของงูมากล่าวอ้าง เพื่อให้เกิดความกลัว ห้า เวลากินปลาห้ามพลิกปลา โบราณเขาถือว่า ถ้าพลิกปลาแล้ว เวลานั่งเรือออกไป เรือจะล่ม ให้เลาะก้างปลาออกแทน เรื่องของเรื่องคือ เป็นการห้ามลูกหลานทางอ้อมว่า อย่าพลิกปลา เพราะเป็นมารยาทที่ไม่ดีบนโต๊ะอาหารนั่นเอง หก เวลากินอาหาร อย่าใช้ช้อนกระทบกัน โบราณเขาถือว่า การกินอาหารแล้วให้ช้อนกระทบกัน คือจะมีคนนำข่าวร้ายมาให้ เรื่องของเรื่องก็คือ เป็นการห้ามลูกหลานทางอ้อม ไม่ให้ตักกับข้าวพร้อมกัน จนช้อนกระทบกัน เพราะเป็นมารยาทที่ไม่ดีบนโต๊ะอาหาร นับว่าเป็นความคิดที่ดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับข้อห้ามในเรื่องการกินของคนโบราณ เพราะนอกจากจะช่วยอบรมมารยาทให้กับหนุ่มสาวได้แล้ว ยังส่งผลให้ผู้ที่ยึดถือปฏิบัติ มีบุคลิกที่ดีอีกด้วย จึงเห็นได้ว่าน่าจะนำไปยึดถือปฏิบัติตามที่ว่าไว้ ดีกว่าปล่อยให้ลบเลือนตามกาลเวลาค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ